สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ทรงพลังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะนีฆา แชนเนล วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงหลังวันออกพรรษาในปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับช่วงเดือนตุลาคมนี้ ช่วงเวลาหลังออกพรรษานี้ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา และสำหรับชาวราศีสิงห์ผู้เปรียบเสมือนราชาแห่งป่าแล้วเนี่ยพลังงานในช่วงนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน รุ่งโรจน์ขนาดไหน ทั้งเรื่องความร่ำรวยการงานการเงินโชคลาภความรักและสุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะมาไขคำตอบกันแบบละเอียดห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้กันก่อนวันออกพรรษาปีพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันที่ 7 ตุลาคมเป็นการสิ้นสุดการจำพรรษาของพระสงฆ์และยังเป็นช่วงที่พลังงานของธาตุไฟที่เป็นธาตุประจำราศีสิงห์ของคุณนั้นพุ่งขึ้นสูงเป็นพิเศษ โดยชาวราศีสิงห์นั้นมีจุดเด่นนั่นก็คือความกล้าหาญความเป็นผู้นำและความคิดสร้างสรรค์ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของท่านนั้นมีชีวิตชีวามีพลังงานในการสร้างสรรค์และมีแรงผลักดันที่จะพิชิตเป้าหมายใหม่ๆที่วางเอาไว้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่สิงห์คำรามอย่างมั่นใจ สำหรับใครที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือต้องการความกล้าต้องลองใช้พลังงานในช่วงนี้ให้เต็มที่กันนะครับ มาที่ประเด็นที่ทุกคนตั้งตารอคอยกันเลยความร่ำรวย ทางด้านการเงิน สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินโดดเด่นมาก ความร่ำรวยประจำตัวและดาวที่ส่งผลในโชคลาภจะได้โคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมกันอย่างมาก สิ่งที่คุณนั้นเคยลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มเห็นผลตอบกลับมา เป็นที่น่าพึงพอใจโดยเฉพาะการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือด้านงานศิลปะความบันเทิง จะนำมาซึ่งผลกำไรอันก้อนโต การเงินของคุณกระเป๋าสตางค์ของคุณนั้นจะอู้ฟู่ขึ้นอย่างชัดเจนอาจมีรายได้พิเศษหรือว่า เงินที่ได้รับมาจากความสามารถเฉพาะตัวของท่านเข้ามาเติมเต็มอย่างไม่คาดคิดแต่ขอเตือนไว้หน่อยว่าความมั่นใจอาจทำให้คุณนั้นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปกับของฟุ่มเฟือยดังนั้นต้องมีสติและวางแผนการเงินให้ดีนะครับ เรื่องของโชคลาภเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์มีโชคลาภจากการเดินทางหรือโชคลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตา ลองสังเกตป้ายทะเบียนรถหรือเลขที่เกี่ยวกับการเดินทางของท่านดูนะครับว่าอาจจะเป็นเลขนำโชคที่นำพาลาภลอยมาให้ สรุปโดยรวมสั้นๆ ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเงิน ในด้านของการงานสำหรับชาวราศีสิงห์จะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่พลังงานแห่งความกล้าหาญและภาวะผู้นำที่โดดเด่นชัดเจน คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่แสงสปอตไลท์จะส่งมาที่ตัวคุณ คุณจะได้พบโอกาสใหม่ๆและรับผิดชอบโครงการสำคัญสำคัญหรือได้แสดงความสามารถจนผู้ใหญ่เล็งเห็นและมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือปรับฐานเงินเดือนที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคืออย่าได้กลัวที่จะแสดงออกถึงความคิดที่สร้างสรรค์ของคุณออกมา คนทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของคุณนั้นจะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดโดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องใช้การสื่อสารการตลาดหรือการนำเสนอเป็นหลัก ลูกค้าจะให้ความไว้วางใจในตัวคุณสูงมากในช่วงนี้เหมาะกับการขยายสาขาหรือหาพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆเคล็ดลับความสำเร็จให้เน้นการทำงานเป็นทีมแม้ตัวคุณจะเป็นผู้นำแต่การรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างจะช่วยให้งานของคุณนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทีนี้มาดูที่เรื่องของความรักกันบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้วแต่ในช่วงหลังออกพรรษานี้เสน่ห์ของคุณจะยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับคนโสดเสน่ห์ของคุณจะเข้าตาคนที่คุณสนใจอย่างชัดเจนมีโอกาสที่จะได้พบกัน คนที่ถูกใจจากการเข้าร่วมสังคมงานเลี้ยงหรือการเดินทางความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเข้ามามีแนวโน้มที่จะเป็นรักแท้ที่มั่นคงเพราะเป็นช่วงที่ดวงดาวส่งเสริมให้คุณนั้นมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์จะเติมเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจและเติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณให้การสนับสนุนในหน้าที่การงานและการเงินของคุณอย่างเต็มที่ควรหาเวลาว่างไปท่องเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมโรแมนติกต่างๆร่วมกันเพื่อเติมเต็มความหวานให้ชีวิตคู่ของคุณ ข้อควรระวังพลังงานที่ร้อนแรงของคุณอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นเกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้พยายามใช้คำพูดที่อ่อนโยนและหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์นะครับ มาปิดท้ายด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีพลังงานล้นเหลือมักจะโหมงานหนักจนลืมดูแลตัวเองในช่วงนี้ขอให้ท่านใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ สุขภาพของคุณโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่ามีความแข็งแรงดีแต่เนื่องจากเป็นช่วงที่พลังงานธาตุไฟสูงจึงอาจจะเกิดอาการที่เกี่ยวกับความร้อนในร่างกายปวดหัวไมเกรนหรือว่ามีความเครียดได้ง่าย การดูแลเอาใจใส่การบำบัดด้วยน้ำอย่างเช่นการว่ายน้ำหรือการอาบน้ำอุ่นและการหาเวลาพักผ่อนทำสมาธิหรือโยคะจะช่วยปรับสมดุลของร่างกายของคุณได้ดีมาก เน้นการทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็นเพื่อลดอุณหภูมิร้อนในร่างกายของท่าน สรุปโดยรวมสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงหลังออกพรรษาในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดดวงชะตาพุ่งสูงสุดทั้งเรื่องเงินเรื่องทองโชคลาภความสำเร็จในหน้าที่การงาน คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีสิงห์การทำบุญตักบาตรในช่วงนี้ในช่วงออกพรรษาและตักบาตรเทโวโลหนะ ซึ่งตรงกับวันที่ 8 ตุลาคมจะยิ่งช่วยให้เสริมพลังบุญบารมีและเปิดโอกาสให้โชคลาภให้เข้ามาหาตัวท่านได้ง่ายยิ่งขึ้น คาถาเสริมดวงความกล้าหาญและความมั่นใจคือกุญแจสำคัญสู่ความร่ำรวยจงเชื่อมั่นในชาตญาณและพลังงานในความเป็นผู้นำในตัวคุณและคุณจะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวโชคชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงหลังวันออกพรรษาในปีพุทธศักราช 2568 นี้ถ้าหากว่าท่านนั้นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วตัวคุณล่ะมีแผนใช้พลังงานในช่วงนี้ไปทำอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกเรื่องเล่าเรื่องราวของคุณเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ